วันไหนที่เราควรจ้างคนเข้ามาช่วย หรือจ้างทีมเข้ามาช่วยงานเราครับ โอ้โห เป็นคำตอบที่บางคนเนี่ยไม่เคยคิดด้วยซ้ำเพราะคิดว่าสามารถทำได้ด้วยตัวคนเดียวจนจบ เอาจริงๆนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มรู้สึกว่าคุณทำงานไม่ทัน และมีโอกาสเข้ามา จนคุณต้องเริ่มปฏิเสธครับ วันนั้นเองเนี่ยเป็นวันที่คุณควรเริ่มจ้างคนเข้ามา และวิธีการจ้างคนที่ดีที่สุด คุณควรจะเริ่มจากการที่คุณรู้สึกว่างานเนี้ยคุณทำมันซ้ำๆทุกๆวันทำเหมือนเดิมทุกๆวัน คุณเอาสิ่งที่มีตรงนี้แหละครับไปเขียนเป็นสิ่งที่เรียกว่า JD หรือ Job Description และเอางานตรงนี้ครับไปให้คนเนี่ยเข้ามาทำบางคนบอกว่าจ้างงานไปมันก็ไม่ถูกใจเราอะสุดท้ายทำเองดีกว่าใช่ครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจ้างคนวันแรกคุณอาจจะไม่ถูกใจ คุณต้องมีกระบวนการอีกหลายอย่างที่จะทำให้คุณได้คนที่ถูกใจคุณ และเขาสามารถ deliver งานคุณได้ หรือแม้กระทั่งกระบวนการสอนงาน ไว้เดี๋ยวผมจะมาสอนนะ คลิปนี้ผมให้คำตอบคุณคำตอบแรกก่อน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณควรเริ่มจ้างคนก็คือ เมื่อที่คุณทำงานเดิมซ้ำๆและคุณต้องเริ่มปฏิเสธคน และรู้สึกว่างานนี้ให้คนอื่นทำแทนได้ และสิ่งนี้ครับเป็นหลักคิดของผมเองนะ ผมใช้วิธีคิดแบบนี้ในการที่จะจ้างพนักงาน ซึ่งก่อนหน้านี้ผมพลาดมาก่อนทุกคนแล้ว ก็คือผมจ้างคนมาทิ้งมาขว้าง จ้างคนเหลือไว้สุดท้ายคอสบริษัทบานปลายครับฉะนั้นก่อนจะจ้างใครพิจารณาให้ดีครับและถ้าเกิดใครเนี่ยอยากติดตามวิธีการสัมภาษณ์คนยังไง ให้เจ๋งกว่านี้ วิธีการเลือกคนยังไง การหาคนยังไง กดติดตามช่องผมไว้ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปถัดๆไปครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณยังไงคุณคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยว่าคุณอยากเรียนรู้เรื่องอะไรจากผมอีก แล้วเดี๋ยวผมจะมาสอนคุณเรื่อยๆครับ